ว้าวุ่นมาก มีน้องหมาเดินผ่านมามีเห็นไม่ชัด ไม่รู้หมาจรหรือว่าใครอ่ะ เอ๊ะ น่าจะหมาจรไหม เพราะว่าหมามีเจ้าของก็ต้องมีเจ้าของมาด้วยสิ แต่ว่าเป็นสีขาวไม่เคยเห็นเลย จะออกไปดูก็ไม่กล้า เดี๋ยวเตี้ยมันมันวิ่งตามออกไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวถ้าเปิดเนี่ยฮะ หมามีปีนดูให้เลย <laughs> ปีนดู เขาออกไปแล้วลูก ไม่อยู่แล้วลูก เขาออกไปทางหลังหมู่บ้านเขารอดได้เหรอ ดูตัวเขาใหญ่กว่าที่เขาจะรอดได้นะ แต่หมาพวกนี้เก่ง ซี่เล็กๆก็รอดได้ อุ้ย นี่เครียดเครียดหาว ไม่ต้องเลยลูกไม่ต้องพยายามเลยเนี่ยพยายามจะเปิดประตู ปกติไม่ค่อยมีหมา เออเดินผ่าน เพราะว่าบ้านเรามันซอยแยก นานๆนานๆจะมีหมามาสักทีนึง ดูสิดูสิ ดูสิหวงเขาหวงหมู่บ้านเขาค่ะ หวงเหรอลูกเหรอ ไม่ต้องหวงหรอก ก็ให้เขาเดินผ่านสิ ไม่เห็นเป็นไรเลย ฮะ ให้เขาเดินผ่านไง เขาว่าเดินผ่านมาจากบ้านน้องเวสป้ามามีไม่เห็นได้ยินเสียงน้องเวสป้าเห่าเลย เพราะน้องเวสป้าเขาไม่เห่าหมา ไม่เหมือนหนูหรอกเนี่ย ใครเดินผ่านนะหมาเดินผ่านก็เห่า สนุกไหมลูก อยู่บ้านสนุกไหมมีอะไรที่ทำและได้เฝ้ายามเนี่ย ได้เฝ้ายามนี่คือคึกคักมาก อยากเฝ้ายามเว้ยหันมา อยากเฝ้ายามดูสิ โอ้โห โอ้โห ดูดิ ดูดิ ดูเขาทำเสียงสิคะ <laughs> โอ้ ใจเย็นๆ แต่ใจเย็นๆ ไม่ต้อง ไม่เป็นไร เขาไม่ได้เข้ามาในบ้านเรา เขาแค่เดินผ่านลูกแล้วเขาไปแล้ว เขาออกปูนของออกจากหมู่บ้านเราไปแล้ว นะคะ เอ็นดูเขาจริงๆเลย เอ็นดูความแบบว่าอยากจะเป็นรปภหมู่บ้านอ่ะ อืม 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 ใครเข้าออกไม่ได้อ่ะ อืม อ่าโอเค คึกคัก คึกคัก อ่ะ โอเค แล้วแต่หนู แล้วแต่หนู นั่งเฝ้าก็นั่งไป อ่ะแล้วแต่หนูมามีทำงานก่อนนะ <laughs>